โอ้โหจินตนาการน้องมีความรู้สึกจังไดตอนนี้
โอ้ย เหมือนสิว่าจั่งใดเพราะสาวรยังบ่เคยไปประเทศใด
อ๋อ
มีแต่แบบ นี่นะทุกคนเราได้มาประเทศไทยเนาะแล้วแบบเห็นเหมือนแบบมหัศจรรย์มหัศจรรย์เพราะว่าเราเห็นเบิ่งไหม สวยมากไอ้โบ น้ำตก
สาวรสามารถเดินไปฝั่งนู้นได้เด้อ ไปตรงใกล้ๆสาวร สังเกตได้ว่าจะมีเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆในสาวร
โอ้ Amazing ทุกคน อ๋อเมืองไทยเฮ็ดได้จังใดทุกคนบ่เคยเห็นเนาะทุกคนเนาะ ว้าวโหน้ำตกอยู่กลางอยู่กลางห้างว้าว สวยมาก โอ้โห บ่ธรรมดาทุกคน โอ้
น้ำตกเปลี่ยนสีได้น้ำตกที่ตกจากสวงสวรรค์ในสาวร
โอ
เปรียบ้ดังความชุ่มฉ่ำ
โดย
นะ นี่เลย
สวยงดงาม
เราสามารถลงไปด้านล่างได้ในสาวรไปสัมผัสใกล้ๆเห็นมาสาวร
โดย โดย สวยมาก ว้าวนี่เนาะเมืองไทยเนาะทุกคน เนาะนี่แหละเนาะที่สาวรฮ้องว้าว Thailand เนาะเป็นแบบนี้นี่แหละทุกคนเนาะทุกคนเห็นแล้วเป็นอะไรว้าวบ่ทุกคน <laughs> สาวรแบบว่าโอ้โห นี่เนาะ บ่ฮู้จะเว้าจั่งใดทุกคนสวยงดงามอีหลีเนี่ยอลังการ โห ทุกคนเบิ่งไหม เบิ่งไปรอบๆโอ้ไอ้โบ อันนี้เป็นโลโก้แบบ อ่ะเพิ่นฮ้องอย่างแบบเพิ่นเขียนใส่หันว่า
อ่าว่าไทยนะก็คือศิลปะความเป็นไทยนะ
ไทยเนาะ โห
ห้างไอคอนสยามคือจะตกแต่งนะฮะด้วยอ่า
สวย โอ
ค้วามเป็นไทยเอกลักษณ์ความเป็นไทย
โอ้โห
สาวร
เฮามามื้อนั้นเนาะมามื้อที่ว่า มื้อใดเนาะสาวรจื่อบ่ได้แล้วเนาะตอนที่สาวรมา
คือเหมือนมากลางคืนในสาวร
แม่นละบ่เห็นเนาะเพิ่นเพิ่นบ่ได้เปิดอันนี้เพิ่นปิดก่อน หรือว่าจั่งใดสาวรก็บ่แน่ใจ
คือเขามาคำก่อนแต่มันเป็นปิดแล้วมันจะเกิดเป็นหลอบเป็นหลอบเด้
เออเพิ่นปิดแล้ว โอ้
อ่ะให้ขออนุญาตเด้อ
แล้วเราบ่ได้เห็นโดย
อ่ะขออนุญาตสาวร
และมื้อนี้เรา โดยเราก็ได้เห็นแล้วทุกคนอู้ พู้นเนาะ
นะโอ
อู้เป็นตัวหนังสือว่ะ
้
โห โหสุดยอดเลยทุกคน สวยมาก ว้าว
สาวรจะไปไกลบ่
ไปไปจั่งใดไปทางนั้นหวะโอ้โดยโดย
ฟังนี่เด้อฟังในสาวร
ไปไป ไปเราไปเบิ่งไกลๆกันทุกคน
ไป
โห เบิ่งวิวไหม
เพิ่นแสดงจบไปแล้วน้อง
โอ้โห โดยเพิ่นเพิ่นจะเปิดเป็นช่วงเป็นช่วงอ๋อ
แมนเป็นแมน และจะลุกไปสัมผัสด้านล่างได้เด้น้อง
โดย
และเฮาจะจะบ่ทันแสงไฟได้น้องเฮาจะออกไปด้านนอกกันแล้วบัดที่นี่
โดย
น้องวอน
ไป โหทุกคนสวยมาก ว้าว โดยไปเราจะไปชมชมสวรรค์ชั้นเจ็ดเนาะไอ้โบ้เนาะ <laughs> เพราะตอนนี้เราอยู่ชั้นเจ็ดเด้อทุกคน
สวรรค์ชั้นเจ็ด
แล้วเราเพิ่นจะมีโซนให้ชมวิวเนาะทุกคนทางด้านนอกโอ้ทุกคนเอ้ย
ความอลังการจะบอกกันเลยว่าโอ้โหสาวอน
ไป ไปเบิ่งเลยทุกคน
ทึ่งมาก
โอ้โห
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
ไปพร้อมไอ้โบ้ไปมื้อนี้เราสิได้เห็นอันนั้นบ่เห็นอ่าน้ำพุ
ไอ้ยังล่ะ เอ้มื้อนี้เพิ่นอาจจะบ่ได้เปิดน้ำพุเรสาวรเพราะว่าจะมีเพิ่นจะมีกิจกรรมมีจัดงานด้านล่าง
อ๋อ เสียดาย อ๋อเสียดายเนาะทุกคนเนาะ
เสียดายบ่
เสียดายทุกคนอยากเห็นเพิ่นเปิดน้ำพุหั่นน่ะ
เพิ่นบอกว่าเป็นระบำระบำน้ำระบำน้ำพุ
อ๋อระบำ
อ่าที่มีความยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โอ้โอ้โห
นะสาวรนะ
โหสุดยอดเลยเมืองไทยเนาะ
วันนั้นอายังเสียดายเด้เขามากันคำโพด
แม่นเนาะมืดค่ำตอนนี้วิวกำลังดีเลย
มามาสาวรมาตอนนี้
ไปทุกคน โอ้โหสวรรค์ชั้นเจ็ดเนาะทุกคนมาเบิ่งนำกันว่าจะเป็นอะไรเนาะมื้อนั้นสาวอนมาแล้วมันมืดโพดหั้นนะ
สวรรค์สั้นเจ็ดอีกแล้ว
ว้าวไอ้บ่ไอ้บ่เฮาเฮาลองย่างไป
ไป
ไปนี่บ่
ลองยางมาแบบนี้เนาะ
โอ้โหแบบ
แบบตื่นเต้นดี
โอ้โหดีไซน์แบบสวยมากว้าวนี่เนาะทุกคน
เหมือนอยู่ในอ่าเกมพิศวงเนาะ
สุดยอด เกมวะ
ระวังตกน้ำเด้อไอ้เคยยังว่าตกน้ำเนี่ยระวังนี่เนี่ย
เดโอ้โห
แล่นมาปุ๊บเหยียบเลย
โอ้ โอ้โหเนาะอันนี้คือน้ำทุกคน
นี่เลยสาว
โอ้ว้าว
ร คือวันนี้ได้มีโอกาสมาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาช่วงเย็นๆนะฮะท่านผู้ชมครับสาวรจะมองไปด้านล่างด้านข้างอ่านักท่องเที่ยว
สวย โหบาโบไป
มองเห็นถึงอีกอย่างแน่นอน
โอ้โหสุดยอดมามื้อนั้นมืดเนาะทุกคนมื้อนี้ก็วิวอีกแบบหนึ่งเนาะทุกคนเนาะว้าวโหสวยมาก Thailand คนโหว้าทุกคนเบิ่งเหือว้าวโหเนาะวิวทางด้านเทิงเนาะสวรรค์ชั้นเจ็ดโหแบบว่าสวย
จะเห็นรถไฟสาวรรถไฟที่กำลังจะวิ่งสวนกัน
โอ้โหโห อ้าวไอ้ครูของเฮาบ่แม่นมันเด้งออกอีกแล้ววะ
สาววันมุมนี้งามหลาย
โอ้โฮวิวแบบทางด้านล่างเนาะทุกคนเนาะโอ้โฮว้าวมีเรือทุกคนเนาะว้านักท่องเที่ยวมาหลายแรงทุกคนเอ้ยสวยสวยมาก
สาววันเห็นว่าตึกนะที่เฮาขึ้นไป
อ่าตึกไอคอน
King
อ่าไม่ตึก King Power โดยโอ้โฮนี่เนาะทุกคนโอ้โฮโอ้โฮวิวมื้อนี้สวยงามเนาะ
King Power มหานคร มื้อนี้ยังมีแสงอยู่เด้
โอ้โฮสวยมากทุกคนเอ้ยโอ้รถไฟเนาะทุกคนพู้นเนาะทางด้านนั้นเนาะว้าวเบิ่งนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายหลายเนาะทุกคน
ช่วงช่วงเย็นๆก็จะเห็นเรือดินเนอร์ที่แล่นผ่านแล้วก็จะเปิดไฟสวยงามสวยงามนี่น้อง
อืม โอ้ทุกคนนี่เนาะไอคอนสยาม
และนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยนะถาวรนะทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติขึ้นมาชมวิว
อา
เนี่ยได้ใจไปเต็มๆเลยเนี่ยคือประเทศไทยจัดให้แบบ
เนาะ
เนี่ย
ได้ใจเลยเนาะได้ใจแฮปปีเลย
ถ้าบางคนบ่ฮู้เด้ ว่ามีจุดแบบนี้ชั้นดาดฟ้าของห้างแห่งนี้สาวอน
โอ้
นี่สาวอนเห็นบ่สาวนักท่องเที่ยวต่างชาติ
โอ้โฮ
ว้าว
สวย
ฮะ
สวยเนาะ
สวยสาวอนเบิ่งฟังนี่หรือยัง
ไปเราไปเบิ่งฝั่งนี้ไปไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งฝั่งนี้
ฟังนี่ นี่แหละ นี่แหละสิ่งที่ประเทศไทยนะอ่าดึงดูดนะดึงดูดนักท่องเที่ยวมานี่สาวอนขึ้นมานี่ก็จะรู้เลยได้ว่าจุดดาดบนดาดฟ้าแห่งนี้จะมีอ่าจุดชมวิวที่บอกไว้เลยว่าโอ้โห
อลังการขนาด
วิวหลักล้านนี่สาวอน
วิวหลักล้านและที่สำคัญเราขึ้นมานี่ฟรีเนาะไอ้โบ้เนาะ
แม่นน้องแม่น
บ่ได้เสียเงินจักกีบเด้อทุกคนนี่มาเบิ่งวิวนี่นะ
เพิ่นคิดเป็นบาทเด้บ่ได้คิดเป็นกีบเด้
อ๋อโดยหลงหลง <laughs> บ่ได้เสียเงินจักบาททุกคนเอ้ยพู้นเนาะเบิ่งวิวเนาะทุกคนวิวหลักล้านเนาะทุกคนเนาะว้าวนี่เนาะเมืองไทยเนาะมาเบิ่งฟรีมาชมฟรีเลยนี่ป๊าดทุกคนเอ้ยวิวสวยงามขนาดนี้เนาะหาได้อยู่ไสทุกคนสาวอนได้มาเจออยู่เมืองไทยนี่โอ้โฮเบิ่งตึกแหมทุกคนเอ้ยสวยมากโอ้โฮว้าว
ก็อีกสักพักหนึ่งสาวอนจะมีการ
โอ้โฮ
จะมีการเปิดน้ำพุอีกเอ้ยสาวอนเห็นเรือบ่
อ๋อเปิดเปิดบ่เปิดน้ำพุบ่โอ้เรือเรือใหญ่ทุกคน
จะมีเรือเรือด่วนน้ำเด้แล้วก็จะเป็นเรือดินเนอร์
โอ้ โอ้โห
เรือดินเนอร์ที่
ว้าว
ล่องแม่น้ำเจ้าพระยา
นี่เนาะ โอ้โห เมืองไทยทุกคน Amazing ว้าว Thailand สวยมาก โอ้สุดยอดเลย ความสวยงาม ของเมืองไทยทุกคน โห เนาะ สาวอนขอเก็บภาพเนาะให้ทุกคนได้เบิ่ง
ว้าว
ความสวยความงามของ
โอ้อาถ่ายถ่ายรูปให้น้องมาอายถ่ายรูปให้มุมนี้
ได้ปะ
ว้าว มุมนี้มุมนี้ เป็นยังไงสาวอน
ฮะ
เจอแบบนี้แหละเป็นยังไงเจอแบบนี้แหละเป็นยังไง
สุดยอดวิวหลักล้านไอโบ
สุดยอดอีกแล้ว
แบบไปใส่กับเห็นแต่นักท่องเที่ยวนะทุกคนเบิ่งไหมมีแต่ฝรั่งทุกคน โอ้โห ป้าแบบ
สาวอนเบิ่งแบบนี้นะสิบ่ให้นักท่องเที่ยวฮักประเทศไทยได้จั่งใด
เนาะทุกคน
เบิ่งที่เพิ่นเฮ็ดกับนักท่องเที่ยวจั่งซี้
เนาะเฮ็ดด้วยใจอีหลีเนาะแบบใส่ใจทุกรายละเอียดทุกคนสวยงามอีหลีนะโอ้เก็บทุกรายละเอียด
นี่แหละ นะ นี่แหละคือสิ่งที่สาวอนได้เด้อนะฮะได้ยินข่าวว่าจะกลับบ้านแล้วกลับไปแล้วสิกลับมาอีกอยู่บ่
โดย กลับแน่นอนทุกคนกลับมาเมืองไทยแน่นอนทุกคน
กลับมาเมืองไทยแน่นอน้
โอ
ก็มี เอฟ ซี ก็ทักหาสาวอนได้หลายคลิปอยู่เด้อ
โดย
แล้วก็ทักว่าเอ้ยจีบสาวอนให้แน่ติดต่อสาวอนให้แน่โอ้
อ๋อ
อ้ายก็เลยว่าทักหาสาวอนเองเด้ออ้ายว่า
โดยเนาะทักหาสาวอนได้เนาะทุกคน
อ่า และที่สำคัญไปกว่านั้นเด้เพิ่นทักว่าว้าวโว้ค่าดองเท่าไหร่วะสัตว์ <laughs>
<laughs> อันนี้สาวอนก็คันแม่นเฮาเฮาเบิ่งตามที่เห็นเนาะทางบ้านเฮาเนาะก็แล้วแต่ว่าคันสิว่าจั่งใดแล้วแต่คู่กรณีได้เนาะบางทีแบบสมมุติว่าผู้ผู้ชายบ่มีเงินจั่งซี้เฮาสิไปเอาค่าดองแพงก็บ่ได้เด้เนาะทุกคนเนาะ
อ๋อ อ๋อ
เออเราต้องได้เบิ่งทั้งสองฝั่ง
ต้อง ต้องเบิ่งเสถียรภาพ
แม่นต้องได้เบิ่งสองสองกำสองฝ่ายอ่าสมมุติว่าผู้ชายเพิ่นรวยจั่งซี้สิแต่งเมียแบบน้อยๆจั่งซี้มันก็
เพิ่นมีสถานะเนาะ
อ่าแม่นมันก็ต้องได้เบิ่งเนาะทุกคนแล้วแต่
ถ้าเพิ่น ถ้าเพิ่นอยากเฮ็ดสมฐานะเพิ่น
แม่นต้องได้ได้แล้วแต่ว่าเออเจ้า
จั่งซั้น
อ่านั่นเนาะมีความสามารถจั่งใดจั่งซี้นะมันต้องได้เบิ่งทั้งสองฝ่ายว่าซี้ซะมันมันมันกำหนดบ่ได้ดอกว่าว่าค่าดองเท่าใดหั้นน่ะ
จั่งซั้น จั่งซั้น จั่งซั้นเนาะ
มันต้องได้เบิ่งความสามารถของสองกำสองฝ่าย
อ๋อ
อ่าบางทีแบบ ฝ่ายผู้บ่าวบ่มีเงินจั่งซี้อะแต่ฮักกันจั่งซี้มันก็อ่าลมกันได้จั่งซี้มันก็แล้วแต่เนาะทุกคน
มาที่นี่น้องน้องเบิ่งฝรั่งเนี่ย เห็นบ่
โดยมีแต่ฝรั่ง
เพิ่นอึ้งทึ่งเลยเด้
มีแต่ฝรั่งทุกคน
แล้วเมื่อน้องเลยขึ้นมาด้านบนนั่นนี่เมื่อก่อนเนาะก็ขึ้นอาจจะบ่เห็นเนาะน้องมองไปน้องโอ้โหจินตนาการน้องมีความรู้สึกจังไดตอนนี้
เหมือนสิว่าจังได๋เพราะสาวรยังบ่เคยไปประเทศใด
อ๋อ
มีแต่แบบ นี่นะทุกคนเราได้มาประเทศไทยเนาะแล้วแบบเห็นเหมือนแบบมหัศจรรย์มหัศจรรย์เพราะว่าเราเห็นเบิ่งไหมทุกคนสวยนะ
เนาะ
สวยมากเห็นไหม
ถ่ายคลิปแล้วบ่
ฮะ
ถ่ายวิดีโอแล้วบ่
โดยถ่าย
ถ่ายไลฟ์แล้วบ่
โดยถ่ายอยู่
อืมเอาถ่ายไปฝากหมู่เพื่อนอยู่บ้านเด้อวันนี้คือของจริงไทยแลนด์นะ
ของ
ไปเดี๋ยวอ้ายถ่ายรูปให้อีกบาทหนึง
ไป
ก็ขอบใจสาววอนเด้อมื้อนี้ที่มานำอ้ายนะเก็บภาพความทรงจำไว้เด้อสาววอนเด้อมื้อหน้ากลับบ้านสิได้คิดฮอดประเทศไทยหวังว่าสาววอนคือสิได้ความประทับใจเมื่อได้มาเที่ยวประเทศไทย
โดย โดย โดย
นะหลายๆคนอาจจะได้เบิ่งคลิปสาววอนแล้วอาจจะอยากมาคือสาววอนเด้
โดย
เนาะ
แนะนำให้มาเนาะทุกคนมาสัมผัสด้วยตัวเองแบบสุดยอดอีหลีอลังการมาก
อลังการ
เขาบ่ได้เว้าเองเนาะทุกคนมาเบิ่งเลยเนาะจุดนี้ คือสวอนได้สัมผัสแล้วโอ้โหเนาะบ่ธรรมดาเมืองไทยเนาะ
มุมเหลียงงามสาววอน
โอ้
ก็ขอบใจสาววอนเด้อนะฮะฝากไปติดตามนะช่องสาววอน Channel
โดย
นะ
สาวอน Channel เนาะทุกคน
นะ กะที่ว่าจะไปวัดพระแก้วมันนี่ฮ้อนกะกะกะสู่ความมานะเฮาเอาไว้นะห้าร้อยบาทคุ้มค่าเรียกกับการเข้าไปรับชมนะฮะ
โดยคุ้ม
กะที่ว่าจะพาสาววอนไปชมน้ำตกแล้วก็ไปชมด้านล่างอีกเนาะน้องเนาะ
โดย
กะท่านใดที่หากสาววอนก็ไปเข้าไปกดติดตามสาววอนนะกะกดอิหยังก่อนนะ
กด Super Thanks
แตงให้สาววอนน้ำแน่เด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะนี่ฝากกับเพียงเท่านี้กันแล้วกันสาววอนสำบายดีเอ้ยสาววอนมีแต่จุดเป็นแต่ตื่นเต้นนะน้องเนาะ
โดย
ถ่ายคลิปไปหลายเด้อน้องมาแล้วถ่ายคุ้มค่าไปฝากหมู่อยู่บ้านไปอวดหมู่อยู่บ้าน
โดย
สาววอนขี้อวดอยู่บ่
<laughs> กันก็พอตัวหน่อยนึง <laughs> โดย
พอตัวนั้นเอง เอาไปอวดหมู่อยู่บ้านเดียว
โดย เพราะว่าเขาเห็นสิ่งที่สวยๆงามๆเนาะเขาก็อยากอวดเนาะทุกคน นี่เลยเนาะทุกคนเนาะโอ้โหเนาะไอคอนสยาม